สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวประตูชัยเนาะ ชุดดาวโจร ชุดลาวประตูชัย เป็นจังได๋ โชคดีกันบ่ โชคหมานกันแน่บ่น้อ ลาวประตูชัยแตกเด้อพี่น้องเด้อ แตกตัวเจาะตรงๆ เอ็กต้าก็เจาะตรงๆ สันติภาพเข้ารูด หลุดไปสอง หลุดไปสองรายการนะพี่น้องเนาะ หลุดดาวโจรกับประชาชนลาว เข้าสามหลุดสอง แต่ตัวเจาะนี่แตกตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ แตกคักๆ สองลาว เมื่อวันที่ 29 นี่ มื้อเช้านี่พี่น้อง แตกคักๆ สองลาว เอามื้อวันที่ 30 แล้วมื้ออื่นเช้าพี่น้องว่ากันอีก เคยเก่งเคยดังกะดังคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ ก่อนสิไปเบิ่งของมื้ออื่นก็เบิ่งของมื้อเช้านี่ก่อน ว่าแตกอยู่หม่องใด หลุดอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์จับคู่วันที่ 29 นี่ล่ะ มื้อเช้านี่ ออกมาจังใดก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ 7 9 7 5 7 8 0 8 9 วิ่ง 9 7 กลมเด่น 9 7 รอง 8 9 สามตัวกับ 8 9 7 9 9 7 หลุดพี่น้อง ลาวประตูชัย จับคู่ 30 36 56 67 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 สามตัว 630 730 มาเข้า 67 ตัวเจาะตรงๆ พี่น้อง 67 บน 567 เลยพี่น้อง สเตทเป็น 567 เข้าบน ตรงๆ ตัว <clears throat> เจาะบนตรงๆ ลาวสันติภาพ จับคู่ 51 เขียนตัววิ่งผิดอยู่นั่น 51 ให้เบิ่งตัวกลมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม ลางเทื่อปู่ก็วิ่งนั่นไปแล้วก็บ่อยากขีดอยากขามันเนาะ เบิ่งตัวกลมก็คือตัวนั้นไปโลด 51 65 94 98 วิ่ง 51 กลมเด่น 98 เอ้ย วิ่ง 51 กลมเด่น 51 พี่น้อง รอง 98 จังแม่น สามตัวกับ 851 951 เข้าหาพี่น้อง ตัวกลม ได้ 25 ประชาชนลาว จับคู่ 45 05 15 98 วิ่ง 45 กบเด่น 45 รอง 98 รอง 98 สามตัว 945 845 หลุด ลาวเอ็กต้า จับคู่ 93 56 68 67 วิ่ง 93 กลมเด่น 93 รอง 67 สามตัวกะ 693 793 แตกตรงๆ พี่น้อง 93 บน 093 เลย แต่ว่าสามตัวจับหลุดพี่น้องเนาะ เป็น 6 กับ 7 ซะ ถ้าเป็น 0 นี่ก็แตกคักๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เช้านี้ เช้าที่ผ่านมานี่ เช้านี้ ได้สองแตกพี่น้อง แตกสอง แตกสองลาว รูดหนึ่งลาว ได้สามรายการเนาะพี่น้องเนาะ ได้สามรายการ เก่งอยู่พี่น้องเนาะ สามารถแตกได้ เก่ง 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 เกือบแตกสามตัว เอาพี่น้องมาเบิ่งวันที่ 30 บาดนี้ ของมื้ออื่นเช้า เอากันอีกเฮา เฮ้ย เก่งก็เก่งคือเก่าแหละเนาะ ดาวโจรสตาร์จับคู่ เป็นมวยนอก เป็นมวยก่อนเวลาที่ดาวโจรสตาร์จับคู่ 17 17 67 67 48 48 78 78 วิ่ง วิ่ง 67 สามตัว 1 วิ่งบ่แม่น6 7โอ้ยนี่ก็วิ่งผิดอยู่ว่าเศร้าพี่น้อง นี่นะผิดอยู่ว่าเศร้าวิ่งนี่ก็ได้ปู วิ่ง17พี่น้องไอ้17วิ่งพี่ตัววิ่ง นี่แหละผิดอยู่ว่าเศร้าเบิ่งอยู่โตอยู่ไกลมือวิ่งโลด ชอบผิด ตัววิ่ง สามตัว อายุมันมีหมองเขียนเลขสามตัวอยู่ สามตัว8 1 7 8 1 7 8 1 7 7 1 7 7 1 7 สามตัว8 1 7 7 1 7วิ่ง1วิ่ง7กลมเด่นเน้นจอโลด17ร่อง78ลาวประตูชัย ลาวประตูชัย ประตู ชัย ลาวประตูชัยจับคู่03 03เสียงหลวงพี่เพิ่นกวดลานวัดเด้อพี่น้องเด้อกวดลานวัดน้ำมือแรง03 34 34 34 98 98 98 2 23 23 วิ่ง วิ่ง 03 วิ่ง 03 สามตัว 203 203 303 303 303 203 วิ่ง 0 วิ่ง 3 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 03 รอง 23 เจาะรูด ลาวสันติภาพ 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 สันติภาพ ติภาพ จับคู่ 67 67 69 61 61 37 37 วิ่ง วิ่ง 6 7 วิ่ง 6 7 สามตัว สามตัว 367 367 767 67 767 สามตัว 367 สามตัว วิ่ง 6 วิ่ง 7 สามตัวกลมเน้นเด่นจอรูด 6 7 ร่อง 7 ร่อง 37 จอรูด ประชาชนลาวต่อไป ประชาชนลาว ประชาชน ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 80 19 19 30 30 69 69 69 แล้วก็วิ่ง วิ่ง 80 80 วิ่ง สามตัว 680 80 980 980 สามตัว 680 สามตัว วิ่ง 8 วิ่ง 0 สามตัว กลมเด่นเน้นเจาะรูด 80 รอง 69 เจาะรูด ลาวเอ็กตร้า ลาว ลาวเอ็กตร้า เอ็กตร้า ลาวเอ็กตร้า จับคู่ 49 69 69 67 67 75 75 75 วิ่ง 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 49 49 วิ่ง สามตัว 549 549 749 749 749 สามตัว 549 สามตัว วิ่ง 49 ผมเด่นเน้นเจาะรูด 49 รองเจาะรูด 75 ปู่ขุน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ปล่อยออกไปแล้ว ออกอากาศแล้ว ชุดลาวประตูชัย ชุดดาวโจรพี่น้อง ดาวโจรสตาร์ปล่อยออกอากาศไปแล้ว ที่พี่น้องรอคอย มื้ออื่นเช้าก็รวยกันเนาะพี่น้องเนาะ แตกสองรายการเนาะ แตกสองลาวพี่น้อง มื้อนี้ เช้ามื้อหนึ่งหั่น เช้านี่ล่ะ เช้าที่ 29 นี่ล่ะ ดาวจนสตาร์จับคู่ไว้ มื้อตี 1 ก็รวยแล้ว 6 ทุ่มกว่านี่เนาะพี่น้อง 17 67 48 78 วิ่ง 17 กลมเด่น 17 รอง 78 สามตัว 717 817 ลาวประตูชัย จับคู่ 03 34 98 23 วิ่ง 03 กลมเด่น 03 รอง 23 สามตัว 203 303 ลาวสันติภาพ จับคู่ 67 69 61 37 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 37 สามตัว 367 767 ประชาชนลาว 80 19 30 67 วิ่ง 80 กลมเด่น 80 รอง 67 สามตัว 680 980 ลาวเอกตา 49 69 67 75 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 รอง 75 75 ว่าแม่น 65 พี่น้อง รอง 75 สามตัว 549 6 749 เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ห้ารายการ มื้อเช้าก็ได้สามรายการ แตกตรงๆ สองรายการ ตัวเจาะเลยเนาะพี่น้องเนาะ แตกตัวเจาะตัวรองเลย มื้ออื่นเช้าก็รวยอีกแล้วพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็บอกหมู่บอกพวกมานำหลายๆ เด้อ บอกว่าเลขแม่นๆ เลขว่างดีๆ อยู่พี้ อยู่ของตาขุนพารวยพี้ อยู่ของปู่ขุนพี้ ให้พี่น้องเข้ามาติดตามหลายๆ อย่าลืมบอกหมู่บอกพวกเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีผู้ติดตาม โชคๆ มั่นๆ กันทุกคน สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่นำเบิ่งกันไป โดนๆ รวยกัน ปีใหม่นี่กะ พอโชคพอลาภหลายๆ ตลอดปีใหม่ จนฮอดปีไปทุกปีละพี่น้อง ให้พี่น้องร่างกายสุขภาพดีแข็งแรง บ่มีโรคมีภัย โรคภัยอย่าเบียดเบียนพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามปู่ขุน ให้พ้นจากโรคจากภัย มีแต่ความร่ำความรวย เงินนองทองไหลเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี